พอใจที่ยังไม่มีในอนาคตก็ไม่ต้องพูดถึง พอใจคือเดี๋ยวนี้ ถ้าดีใจจะดีใจตรงไหน ถ้าไม่ดีใจเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อิ่มใจ มันอิ่มใจตรงไหนถ้าไม่อิ่มใจตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่า ให้มันสมบูรณ์เหมือนแม่สมบูรณ์ที่อาตมาเคยพูดกับท่านบ่อยๆสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ ไม่ใช่สมบูรณ์ที่เป็นผู้หญิงไม่ใช่สมบูรณ์ที่เป็นแม่ แต่สมบูรณ์เพราะเราอิ่มใจพอใจ ให้ความสำคัญอยู่ตรงนี้ให้มากๆโดยเฉพาะอาจารย์ MAHAJAMROON ท่านก็บอกอยู่เสมอ บอกอยู่เสมอบอกกี่ปีกี่ปีมาแล้ว บางคนก็ยังไม่จับต้นชนปลายไม่ถูก นี่อาตมามาย้ำอีกมาย้ำจุดนี้ว่า ขอให้มีแต่เรื่อง ขณะนี้เวลานี้ พระเจ้าจึงบอกว่าพอใจหรือไม่พอใจมันไม่มี มันต้องถอนความพอใจไม่พอใจมันไม่มี เพราะในปัจจุบันมันไม่มีเลย เสาก็คือเสา ผ้าที่ปูนั่งคือ มันเป็นที่ที่เรานั่ง มันเป็นบัลลังก์โดยซ้ำไปบัลลังก์ ที่พระเจ้าพระองค์ตรัสรู้ บัลลังก์ที่พระเจ้าพระองค์ตรัสรู้ รู้ในปัจจุบัน ญาตปัญญาตีรณปัญญาปหานปริญญา พระองค์รู้ในอดีตเพราะรู้ในปัจจุบันไม่ใช่รู้มาจากอดีต รู้อนาคตก็ไม่ใช่ในรู้อนาคตยังมาไม่ถึงแต่ว่ารู้ในปัจจุบัน เพราะเปรียบเทียบแล้วพอรู้ในปัจจุบันมันรู้ทั้งหมด ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่าไปเที่ยวหาอย่าไปเที่ยวหา ตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดี มีคุณจริงก็เรียกว่า เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยก่อนจะทำวัด เดี๋ยวให้อาจารย์สิทธิ์พาพวกเราทำวัด ส่วนพระสงฆ์องค์เจ้านิมนต์กันแล้วกันวันนี้ถือว่าพิเศษ ท่าน MAHAJAMROON ท่าน นัดกันมาเพื่อที่จะ ปรารภกันเกี่ยวกับเรื่องชีวิต เกี่ยวกับเรื่องความจริง สิ่งเหล่านี้มันต้องมีครูบาอาจารย์ท่านบอกถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่มีครูบาอาจารย์ท่านเสียเวลาอยู่ประมาณ6 ปี ลองผิดลองถูกหลังจากพระองค์ได้พบได้เจอแล้ว พระองค์เป็นครูบาอาจารย์ บอกปัญจวัคคีย์ ไม่กี่วัน ก็ประสบผลสำเร็จเพราะพระองค์รู้เนี่ย พระองค์เที่ยวหา แปลว่า เที่ยวหาจน เกือบ เอาชีวิตไม่รอด นั้นพระองค์ท่านอาจารย์ท่านแต่งเป็นคำกลอน ที่บอกว่า จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ก็หมายความว่า เราจะไปสนใจว่าคนนั้นดีไม่ดีสังเกตดูว่าพวกเราเนี่ย ทำดีหรือยังเรามีดีหรือยัง ต้องตรวจในขณะนี้เรามีดีหรือยัง มีสติหรือยังมีสมาธิหรือยังมีปัญญาหรือยัง อย่าพูดถึงเรื่องปัญญาที่เราอ่านออกเขียนได้หรือได้ยินได้ฟังมาจากผู้อื่น ไม่นับในความรู้นี้ ที่จริงความรู้จากคนนั้นคนนี้เหมือนอย่าง พระองค์ ได้ศึกษามา60 กว่าลัทธิ ในประเทศอินเดียมีที่ครูบาอาจารย์ และพระองค์ก็จบ18 ศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงที่พระองค์ได้ศึกษา พระองค์ถือว่า นั่นเป็นความรู้ เป็นปัญญา ไม่ใช่วิชา แต่ว่าวิชาให้ที่ความหมายพระองค์ ให้เนี่ย ยาตะ ปริญญาติรณปัญญาปหานปริญญา กิจญาณสัจจญาณกตญาณ หมายถึงความรู้จริง มันรู้ในขณะนี้รู้ขณะนี้ไม่มีใครบอกเราได้ ไม่ใช่การฟัง ไม่ใช่การคิดนึก แต่เป็นความรู้เรียกว่าภาวนาภาวนา มายปัญญาเรียกว่าสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ ในหลักพระธรรมที่พวกเราสรรเสริญที่จริงคือเรื่อง เพราะฉะนั้นอาตมาจึงขอ จำให้ได้ว่าให้อาตมาขอ อย่าไป อะไร ในเรื่องมายาที่ผ่านมา ดีบ้างชั่วบ้างผิดบ้างถูกบ้าง มันไม่มีอะไรจริงมันผ่านมาหมดแล้ว สิ่งที่ยังมาไม่ถึง มันก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปังตังวิทาวโนพรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ นี่ทำวัดพวกเราก็ทำอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อแรกที่อาตมาบอก ทุกๆคน ว่านี่คือความที่เรา รู้สึกอยู่ ไม่งั้นพวกเราก็จะ เสียประโยชน์ จะรอให้อาจารย์ MAHAJAMROON ท่านสอนแล้วสอนอีกจะให้อาตมาสอนแล้วสอนอีกหรือใครสอนแล้วสอนอีกฟังแล้วฟังอีก มันก็ฟังอย่างนั้นละ อาตมาก็ฟังใครก็ฟัง แต่มันไม่สำเร็จประโยชน์เพราะเรา ฟังเอาอดีตฟังเอาอนาคตในปัจจุบันเราไม่ได้เอาเพราะในปัจจุบันมันเอาอะไรไม่ได้ มันว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน เหมือนเสียงที่มาพูดมันก็ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนแม้แต่ความคิดนึกที่เราคิดก็ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนมันความจริง ความรู้ความตื่นความเบิกบาน มันไม่ต้องไปหาที่ไหน อันนี้หมายถึงว่าพระองค์ตรัสเอาไว้ ไม่ใช่อาตมาคิดนึกแล้วก็จะมาบอกญาติโยม มันเป็นความจริง ที่พวกเรา ทำอะไรต่างๆนานาเพื่อถวายสิ่งเหล่านี้ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเพื่อสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่อย่างอื่น ไม่ใช่รวยไม่ใช่สวยไม่ใช่ ใดๆทั้งสิ้นคือเพื่อสิ่งเหล่านี้ ข้าพเจ้าเป็นทาสของพุทธเจ้าพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระในข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะมอบกายถวายชีวิตให้พุทธเจ้า คือในความหมายนี้ ไม่ใช่ความหมายอื่น ความหมายอื่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่ง หลอกลวง เป็นสิ่งที่ไม่จริง ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ แก้ปัญหาไอ้เรื่องหนักอกหนักใจก็ไม่ได้ มันเป็นเรื่อง บายาดังที่กล่าวแล้ว เนาะต่อไปเนี้ยเดี๋ยวอาตมาเองจะจุดธูปเทียน เนาะถึงเวลาแล้ว ก็นิมนต์อาจารย์สิทธิ์ ได้บอกญาติโยม นั่ง โยมประนมมือแล้วก็ ไฟมันหรือเปล่าไฟ ใครเอามาบ้าง ไม่ได้เอามาใช่ไหม แม่ เอาไฟมาไหม ไม่ใช่ไหม เดี๋ยวเอาไฟกิเลสเผา เอาไฟกิเลสเผาเลย ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะเผาให้มันไหม้ไปเลย เผาในอดีตเผาในอนาคต ให้เหลือแต่ ไฟแห่งความรู้ตื่นเบิกบานเนาะ นิมนต์ ช่วยเป็น ต้นเสียงเดี๋ยวจากนั้นก็ เชิญ อาจารย์เนี่ยที่ท่านมาเนี่ยให้ท่านได้กล่าว พบปะกับญาติโยม ท่านก็อยู่จากกับอาจารย์มหาประทีปครับเนี่ยที่ท่านมาได้2 คืนนะอาจารย์เนาะ2 <laughs> คืน เดี๋ยว ยังไงเสียก็ ช่วย คำแนะนำสั่งสอนให้ พวกญาติโยมได้ เข้าใจในหลักเกณฑ์ปฏิบัติ เอาเยี่ยมไม่มีสิ่งของไม่ใช่